ส่วนหลายจะเป็นเห็ดปวกครับพี่น้อง เห็ดปวก กะปู กะปูนาจั่งซี้นะครับ ปูนา แมงจีนูนครับผม เต็มเลยแมงจีนูน แมงจีนูนเป็นถุงเลย เห็ดปวกอ่อนๆ เพิ่นมาครับผม ผู้สนับสนุนเพิ่นครับ ว่าจะเป็นกะปู กะปูที่เพิ่นอันนั้นลวกมาให้แล้วก็มี พร้อมเอาไปกินกับตำส้มครับผม ฤดูกาลเห็ดปวกครับพี่น้อง ป๊าดโถ หลายแฮง เป็นตาสะออน เห็ดปวกเพิ่นครับ ว่าจะเป็นเขียด เขียดที่เพิ่นลวกมาให้แล้วก็มีครับผม เขียดเพิ่น
จานละ 50 จ้า
เขียดจานละ 50 บาท ว่าจะเป็นหอย หอยโข่งเด้อ หอยโข่งครับผม ตาสะออน ป๊าด เพิ่นหลายแฮงอีหลีช่วงนี้ครับ หลายคักแฮงพุ้น
เห็ดจ้า
มีแต่เห็ดครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นเห็ดละโงกครับ เห็ดละโงกเพิ่นก็มีเป็นจาน เป็นกิโลเพิ่นก็ขายครับผม
ขายราคาถูก
แม่นว่าขายราคาถูกๆ เลย บรรยากาศอาหารบ่ว่าจะเป็นเขียดครับพี่น้อง เขียดหลายแฮงดี บรรยากาศอาหารการกินบ่ว่าจะเป็นเขียด เห็ดปวกช่วงนี้หลายแฮง แมงจุดจีครับผม แมงจุดจี เห็ดปวกหลายแฮง แมงแคงของ เห็ดหัวฝายครับ บ่ว่าจะเป็นแมงจีโปมครับผม บรรยากาศอาหารกันครับผม เห็ดหัวฝายกิโลละ 50 บาท ถูกอยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับผม แม่ละล้างมาให้แล้วเรียบร้อยก็มี โอ้ ตอนนี้ แมงจีโปมครับผม ส่วนทางนี้ แมงจีโปมหลาย แมงจีโปม ปลาแข่ครับ แมงจีนูนครับผมพี่น้อง บรรยากาศผู้สนับสนุนเพิ่น โอ้ย เต็มที่เลย มีแต่เห็ดปวกครับช่วงนี้ครับ ตาสะออนครับ เห็ดปวกหลายแฮงดี ฝนตกมานี่เห็ดปวกหลายครับ
ปวก เห็ดปวก 50 บาท อันนี้มันเห็ดเผิ้งมัน
เห็ดปวก เห็ดผึ้งครับผม เห็ดปวก เห็ดผึ้ง อึ่งที่เพิ่นแพ็คมาก็มี แมงดานา
130
แมงดานาครับ เป็นตัวเลย ว่าจะเป็นเห็ดผึ้ง เห็ดถ่านบ่เด้อ เห็ดดินบ่พี่น้อง เพิ่นฮ้อง แต่สะออนเลย
ในกระเป๋ามีเงินอยู่
ว่าจะเป็นอึ่งครับ เป็นแพ็คเลย อึ่งยังขายจักบาทอยู่ครับหน้านี่
150 จ้ะ
150 เนาะครับเนาะ ขายเป็นแพ็คเลยพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นแพ็คมาเดียว หรือว่าจะเป็นกบ เป็นเห็ดผึ้ง ปลาเนื้ออ่อนครับผม เห็ดปวกปลาอือครับผม โซนเท่านี้ ยามเช้าๆ มานี่คนหลายครับ หมากหอยครับ หอยขี้กระต่ายหรือหอยโป่ ทางนี้บางคนเอิ้นหอยโข่งครับ เอิ้นบ่คือกัน เห็ดผึ้งครับ โอ้ย แมงดานา มีขายเป็นตัวเลย
นี่จะว่าถึง 10 ก็แม่นได้อยู่ มันสิมาเอาอีกเลยหมดที่ เพิ่นก็
หลายแฮง ป๊าดโต เห็ดผึ้ง งามกะปูครับพี่น้อง โซนทางนี้บรรยากาศอาหารการกินครับ เห็ดผึ้งหลายแฮงอยู่ในช่วง ก็โซนแนวอยู่ได้กินอาหารตามฤดูกาลครับผม เห็ดผึ้งเหลืองบ่พี่น้องเขาฮ้อง ป๊าดโต หลายแฮงอีหลี บรรยากาศครับพี่น้อง ยามเช้าๆ ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม มื้อนี้ พี่สี่แยกพามาเบิ่งอาหารการกินสองฝั่งโขงครับผม บรรยากาศครับ แมงจีนูนครับ แมงจีนูนมันสดๆ เลย เป็นใส่คุมาขายนะ มันจะเป็นจีนูน แมงจีโปมครับผม บรรยากาศอาหารการกินครับ หอยหอมครับ มันจะเป็นหอยหอมเห็ดละโงกครับพี่น้อง บรรยากาศครับ ผู้สนับสนุนเพิ่น
ตัวละ 150
เห็ดเผาะครับผม โซนตัวนี้ เห็ดเผาะเฮาเลือกเองได้ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ ผู้สนับสนุนแม่เรา เห็ดเผาะหนัง เห็ด น่าจะเป็นเห็ดเผาะฝ้ายครับ โถ หลายแฮง เห็ดเผาะฝ้ายเบิดครับพี่น้อง โซนตัวนี้ บรรยากาศผู้สนับสนุนเป็นเห็ดเผาะ โอ้ แมลง แมลงเป็น แมลงรวม มื้อนี้มี มื้อนั้นผมซื้อมาเป็นจานหนึ่งครับพี่น้อง เอาไปใส่แกงหน่อไม้ก็ได้ ว่าสิเป็นแมงจีโปมครับผม โอ้ย ผู้สาวน้อย ผู้สาวน้อยมาตลาดมื้อนี้ ไปจักซื้อขายเลยพี่น้อง บรรยากาศอาหารการกินครับ ฮังนกตัวนี้ อันนี้สิเป็นฮังนก ป้า อีหลาน้อย หัวขี้ดินเนาะพี่น้อง แม่ค้าน้อย ตลาดนัดไทยลาวนี่ แล้วจะเป็นเห็ดปวกแมงจีโปมครับผม ป้าดโถ เป็นสะออนปลาแข่ครับ ปลาแข่ ปลาเค็งบ่พี่น้อง ปลา มีแต่ปลาครับผม โซนนี้ บ่ว่าจะเป็นเห็ดเผาะ เห็ดเผาะเพิ่นว่ากิโล บางเจ้าก็กิโลละ 100 280 บาทก็มี บรรยากาศอาหารการกินเพิ่น ฤดูกาลเห็ดปวกว่าซั่น เห็ดเผาะทางนี้โล 180 บาทว่าซั่น พี่น้อง เห็ดเผาะหนังครับผม แต่ละเจ้าขายบ่คือกันเลยนี่ ฮังต่อครับผม ฮังต่อหัวเสือบ่แม่ เด้อ ต่อนอนเว็นนี่ครับนี่ ฮังต่อนอนเว็นพี่น้อง ฮังต่อหัวเสือก็มี ผมเป็นฮังบักใหญ่เลย เห็ดปวกอ่อนๆ ครับผม ผมจะว่าสิเป็นกระบุกบ่พี่น้อง เขาฮ้องนี่ ผู้ใดฮู้บอกได้เด้อครับเด้อ โพดโพเห็ดครับผม เอิ้นเห็ดอิหยังกับแม่ เห็ดผึ้งบ่
จักแล้ว ข้อยบ่จัก
เพราะเห็ดผึ้งช้างพี่น้อง โถ ดอกใหญ่ดอกดี ผู้ใดมักครับผม ตลาดนัดไทยลาวเด้อพี่น้องเด้อ มีแมงจุจีแม่นะ แมงจุจีบ่แม่
แมงจุจี
โอ้ ของมักผู้เฒ่าแล้วครับผม
โพดโพแท้
ดอกใหญ่แฮงอีหลีครับผม ปลารดครับผมพี่น้อง ปลารดมันเป็นกองเลย เป็นกอง กองละ 100 บาทก็มีครับผม ว่าสิปลารดปลาหลาด เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะอ่อนว่าซั่น 180 บาทพี่น้อง บรรยากาศอาหารการกินครับ เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ 180 จ้า
เห็ดเผาะหนังแม่แล้ววะ เห็ดเผาะหนัง เห็ดเผาะฝ้าย น่าสิรวมกันโซนตัวนี้ บรรยากาศผู้สนับสนุนเพิ่น น้องงัวน้องควายครับผม
น้องไหมจ้า
180 เห็ดอ่อนๆ นี่แม่ว่าเห็ดสวยๆ ว่าซั่น เป็นถุงๆ ก็มีครับผม ป๊าด ตัวเห็ดปวก ส่วนเท่านี้ว่าเห็ดปวก นางจักจั่นครับผม นางจักจั่นเพิ่นหลายแฮง ป๊าด เห็ดเผาะหนังละหลายโล 180 บาทเด้อพี่น้อง มาเลาะไหล มาเอาเลาะมึงเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ก็แม่ค้าแล้วนี่เกิดใหม่จ้ะ หนังนั่นเนี่ยไม่ใช่ฝ้ายนะเนี่ย
สนับสนุนครับผม อ่อนแฮงพี่น้อง ผมก็ยังได้โลนึงเลยครับผม บรรยากาศกับเห็ดเผาะฝ้ายแม่บ้านเพิ่นอยากกินครับผมอยู่นี่ บรรยากาศครับผู้สนับสนุนเพิ่น หมากถั่วดินยังมีหลายอยู่เด้อพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นถั่วดิน หมากเป็นจีไปสนาผักครับผม โซนทางนี้บรรยากาศอาหารการกินครับผม นี่ครับหน้า ปลาในครับผม บ่ว่าจะเป็นปลาใน ไข่ปลา ปลาเนื้ออ่อนครับพี่น้อง ยังโลละ 100 บาทคือเก่าแม่นบ่น่ะ หลายแฮงวันนี้ฝนเริ่มไล่เลยครับผม บรรยากาศอาหารการกินครับหน้า บ่ว่าจะเป็นเห็ดเผาะ เห็ดปวกครับ แมงแคงข้อครับผม โซนทางนี้บรรยากาศอาหารการกินมีหลาย เห็ดปวกครับเป็นกอง กองละ 80 บาทบ่น่ะ กองละ 80 กองละ 80 บาทครับผม เห็ดปวกครับพี่น้อง
มีเขาเจ้าให้ใส่
แมงจีนูน แมงจีโปมครับผม โซนทางนี้ บรรยากาศอาหารการกินบ่ว่าจะเป็นปลา ปลาในเห็ดครับพี่น้อง อ๋อ ได้ยังไงนะครับน่ะ อ๋อ ปลาในพี่น้อง หลายแฮงอีหลีครับผม ปลาใน มีแต่ปลาใน อีแม่ ที่จริงอีแม่ลาวคั่วให้สดๆ เลยก็มีเด้ เจ้าเก่าเจ้าประจำครับผม พี่น้อง กิโลจักบาทครับแม่เนี่ย
โลละ 60
โลละ 60 ลงนี่บ่แม่ ปลาไข่เลย อาหารการกินของนี่บ่ว่าสิเป็นปลาใน ตกไข่ก็มี
ไข่ก็มี บ่ไข่ก็มี
บรรยากาศหลายแฮง เห็ดปวกแมงจีโปมครับผมพี่น้อง บักแงวมัดละ 10 บาทเลย หมากแงวเป็นถุงนี่ก็มี บรรยากาศอาหารการกิน ผักมีซีซอครับพี่น้อง อาหารการกินนี่หลาย บ่ว่าจะเป็นหอยครับผม ส่วนหอยหน่อไม้ครับผม โอ้ย กะปูแดงครับ โพดโพกะปูแดง กะปูแดงเพิ่นยังมีอยู่พี่น้อง กะปูแดง ว่าจะเป็นกะปูแดง หอยครับผม หอย เห็ดขม หน่อไม้ที่แม่ลาวต้มแล้วก็มี จานหนึ่ง ผมซื้อมาในจานหนึ่ง 100 บาทครับผม หอยขี้กระต่าย หอยโป้ครับผม เรียกว่าหอยโข่ง ว่าจะเป็นเห็ดดิน เห็ดปวกครับ น่องงัวครับผม น่องงัว น่องควาย อีแม่ลาวก็มีเด้ ยังสดๆ เลย แมงจักจั่นครับผม จานละ 50 บาทพี่น้อง แมงจักจั่นนาเนาะ บ่ว่าสิเป็นลูกต่อครับผม พี่น้อง สี่แยกพามาเลาะตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ส่ำนี้แหละครับผม ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ